ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันในช่องของใหม่ mailanlalin นะคะ และก็วันนี้นะคะ ใหม่ตั้งใจจะทำเป็นคลิปพิเศษอีกแล้ว เพราะว่าคลิปเดิมนะคะของ Unbox อี พี หนึ่ง เนาะ ครบ หนึ่งแสนวิวแล้ว ดีใจมากๆเลย ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น Unbox อี พี สอง ที่แบบว่าจะทำแบบขอบคุณนะคะ ทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมในช่องของใหม่กัน ใหม่จะคัดชิ้นแต่ละชิ้นที่แบบเด็ดจริงๆ แล้วก็ทุกคนควรมีเอาไว้แบบแต่งบ้านเลยนะ คือมันดีงามมากๆ แต่ละชิ้นราคาถูกอีกด้วย แต่ก่อนอื่นเลยนะ ใหม่จะขอมาแนะนำทริคตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้ห้องเรานั้นหอมเนาะ ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนะคะ ที่ใหม่ได้ลงล่าสุดนะคะ ที่เกี่ยวกับแต่งห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่จะเป็นห้องเล็ก ก็ห้องนั้นอ่ะมันเคยเป็นห้องเก็บของมาก่อน ใหม่ทำความสะอาดไปแล้วนะ แต่กลิ่นอ่ะมันยังแบบรู้สึกกลิ่นอับมันยังอยู่เลย แล้วทุกครั้งที่แบบเราเข้าไปที่ห้องนั้นอ่ะมันอึดอัดอ่ะ มันมีความรู้สึกได้เลยทีเนี้ยใหม่ก็พยายามแบบหาตัวช่วย ว่าจะทำยังไงดีให้ห้องเนี้ยมันแบบกลิ่นอับหายไปนะ สำหรับตัวช่วยนะคะ ที่ใหม่ไปค้นพบมานะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ JASMALI Room Spray ค่ะ สเปรย์ปรับอากาศภายในห้องนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีแอลกอฮอล์ที่สกัดจากน้ำอ้อยธรรมชาตินะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น room spray ยังไม่พอนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกเชื้อโรคยับยั้งพวกแบคทีเรียได้อีกด้วย ปกติใหม่ใช้ตัวนี้ไม่ใช่เพียงแค่ฉีดสเปรย์ในห้องเท่านั้นนะ ใหม่ยังเอามาพวกแบบฉีดตามปลอกหมอน ผ้านวม ผ้าห่ม หรือพวกโซฟาได้อีกด้วย คือมันตอบโจทย์มากๆเลยอะ คือแบบพอเราไปค้นพบตัวนี้แล้วคือมัน เออ มันรู้สึกว่าคุ้มค่านะกับการที่แบบ เออ เราจะเสียเงินอะไรสักอย่างหนึ่งอะ และนี่นะใหม่ไป test มาแล้วนะ แต่ว่าใหม่ใส่ในกล่องให้ดู เพราะว่าจะได้แบบเพื่อนๆจะได้เห็นว่าแค่ packaging เขาเขายังใส่ใจเลยอะ มันแบบมันกล่องมันสวยมากเลยนะ ใหม่เป็นคนแบบแพ็คกล่องอะ มาในที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ใหม่ลองใช้มาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ดูสิว่าแทบจะไม่ลดเลยอะ ใหม่เลือกเป็นกลิ่น Dolphin in the Blue Sea ตัวนี้จะให้ความพวกผ่อนคลายเบาๆ อารมณ์แบบว่ารู้สึกแบบ relax เวลาเราฉีดก่อนนอนเนี่ย คือกลิ่นมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆอะ ใหม่ก็บอกไม่ถูกอะ แต่มันกลิ่นอะ คือมันดีมากๆจริงๆนะ ซึ่งตัวนี้ใหม่ก็มองว่าเออเขาตอบโจทย์จริงๆ ไม่ใช่ให้เรื่องแค่ความหอมอย่างเดียว ยังช่วยในเรื่องของเชื้อโรคอีกด้วย เราก็มองข้ามไม่ได้เพราะว่าทุกบ้านตอนนี้ก็คือให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆเลย แล้วใหม่ก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราจะซื้อ room spray สักตัว ซึ่งใหม่ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ บางทีมันแค่ปรับอากาศอย่างเดียวเนาะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ JASMALI ก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหอม ยับยั้งแบคทีเรียกำจัดพวกเชื้อโรคอีกด้วย แล้วกลิ่นก็คือให้ความแบบธรรมชาตินะคะ ก็ ลองไปติดตามกันดูหรือว่าลองเข้าไปเลือกกลิ่นกันดูนะคะ ได้ที่ ไอ จี ของเขาเลยนะคะ Jasmali นะคะ เดี๋ยวใหม่จะขึ้นลิงก์ไว้ด้านล่างให้ ในตัวของแบรนด์ Jasmali เนี่ยเขาว่าโดดเด่นในเรื่องของพวกเทียนหอมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะคือใหม่ก็เคยใช้เทียนหอมของเขาอยู่นะคะ แล้วก็รอบนี้ใหม่ก็สั่งมาเหมือนกัน ต่อมานะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของพวกเครื่องหอมกันอยู่จากแบรนด์ Jasmali เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัวนี้ใหม่อะเคยใช้ของเขามาแล้ว ก็รู้สึกว่าจะต้องมาบอกต่อ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากๆเลย นี่เลย นี่มาในแพ็กเกจแบบนี้ก็คือน่ารักปะสามารถเอาไปวางประดับได้เลย กลิ่นที่ใหม่เลือกมากลิ่นนี้นะคะ Magical Waterfall กลิ่นนี้จะให้อารมณ์แบบว่าเรานั่งอยู่ในน้ำตกอะแล้วมีความแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย เวลาจุดทุกครั้งเลยนะ ใหม่ก็จะจุดเอาไว้เวลาแบบเราทำงานหรืออ่านหนังสือจะให้อารมณ์แบบว่าเราได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกรีแลกซ์อีกด้วย ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะคะ เรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงเลย คือหอมมากๆเลย ลองไปดูกันนะคะกับแบรนด์ Jasmali ค่ะ เราจะมาเริ่มแกะของกันเดี๋ยวใหม่จะเริ่มแกะตั้งแต่ชิ้นใหญ่ลงไปจนชิ้นเล็กเลย แต่ก่อนอื่นเลยใหม่ขออนุญาตแบบว่าแอบดูโพยนิดนึง เพราะว่าใหม่จำไม่ได้ ใหม่จะได้แบบบอกละเอียดเลยนะคะ มาเริ่มกันชิ้นที่หนึ่งเลยนั่นก็คือเตาผิงปลอมสไตล์แบบมินิมอล เพราะว่าใหม่ก็ได้ดูหลายๆช่องที่เขาเคยแบบไปซื้อกันมาแล้วใช่ปะแต่อันเนี้ยก็คือใหม่ก็อยากได้เพื่อจะเอามาวางไว้มุมแบบข้างเตียงสำหรับชิ้นนี้นะคะ ใหม่ก็ได้มาจากร้านใน Shopee นะคะเขาก็จะมีให้เลือกแบบสองขนาดด้วยกันมีแบบสามชั้นกับสองชั้น แต่ตัวที่ใหม่เลือกมาก็คือแบบสองชั้น เพราะว่าใหม่อ่ะคือนอนกับแบบพื้นเนาะใหม่ก็ไม่อยากให้ตัวชั้นมันสูงเกินไปนะคะ ใหม่ก็เลยเลือกเป็นแบบว่าแบบสองชั้นมานะคะสำหรับสองชั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะเขาก็จะมีแบบสามชั้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนที่ใหม่ซื้อนะคะ มันจะเป็นสินค้าแบบว่า pre-order นะก็คือแบบต้องรอหน่อยนะคะ แต่ว่ารอไม่นานเลยนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นใหม่ก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือถือว่าไม่แพงเลย แล้วก็ร้านนี้แพ็คสินค้ามาดีมากๆเลย อันนี้ใหม่ก็ได้ทำการแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเลยไปดูชิ้นที่สองกันเลยค่ะสำหรับชิ้นที่สองนะคะ ก็มากันแบบนี้เลย คือถุงใหญ่มาก เขาส่งเร็วมากเลยนะ เดี๋ยวใหม่จะแกะก่อนใหม่ก็ซื้อมาจากร้านใน Instagram นะคะ mammo underscore bedding นะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย เออ เนี่ยลายนี้เลยนะ นะ มันเหมือนกันไหม ก็มีความแบบเหมือนอยู่ แต่ว่าด้วยความแบบสีของเขากับอันนี้มันก็อาจจะแบบแตกต่างกันนิดหน่อย แต่โดยรวมก็โอเคแหละ แต่ว่าใหม่ก็ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของคุณภาพของผ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเราซื้อแบบเนี้ยเราก็ต้องทำใจแล้วว่าราคาเขาไม่แพงด้วยที่ใหม่ชอบร้านนี้นะคะ คือเขามีขนาดให้เลือกเยอะแบบสามฟุต สามฟุตครึ่ง ห้าฟุต ห้าฟุตครึ่ง ใหม่ก็งงตรงที่ขนาดหกฟุตอาจจะอยู่แค่สามเก้าเก้า แล้วก็แบบรวมราคาส่งนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์อื่นนะแบบเอ่ออย่างเช่นสามฟุตจนถึงห้าฟุตครึ่งอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งใหม่ก็งงว่าทำไมมันแพงกว่า เพราะว่าจริงๆ หก ฟุตมันต้องแพงกว่า แต่ทำไมเอ่อฟุตน้อยๆทำไมถึงแพงกว่า หรือว่าแบบการทอของโรงงานเขามันอาจจะง่ายหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ร้านเขาก็คือมีลายให้เลือกเยอะมากๆ เป็นลายแบบคุมโทนห้องได้เลยอะ แล้วก็เกาหลีเกาหลี ครั้งนี้ที่ใหม่เลือกสีเขียวมาก็เพราะว่าใหม่อยากได้แบบว่า feel แบบว่าสดใสบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองไปปูกันนะคะ ว่า feel ห้องมันจะได้เป็นประมาณไหนนะคะ มาแบบในหลายหลายชิ้นเลย อันนี้ก็ร้านใน Shopee เหมือนกัน เดี๋ยวใหม่ไปแกะให้ดูนะ
มาเริ่มที่อันนี้กันก่อนเลย นี่ อุ๊ย
อันนี้น่าจะเป็นแบบพรมเช็ดเท้าอ่ะ นี่ นี่นะคะ เป็นแบบว่าครึ่งวงกลมอ่ะ เป็นลายนี้เลยที่ใหม่เลือกมานี่ค่ะ อันนี้นะคะอยู่ที่ราคา หกสิบสาม บาทนี่ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะด้านหลังเขาก็จะมีแบบกันลื่นด้วยนะคะ กันแบบแทบอ่ะ ก็ดีอยู่นะ ก็โอเคนะคะ หกสิบสาม บาทก็ไม่แพงนะคะ เอาไว้แบบมุมเตียงได้เลยนะ นี่ลายเขาสวยนะ ชิ้นต่อมา โหเขาแพ็คมาดีมากๆเลยแต่ละอย่าง แพ็คดีมาก อันนี้มันจะเป็นกรอบรูปแบบนี้แล้วเขาก็จะแยกเป็นโปสเตอร์แบบนี้มาให้ มันจะแบบ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบ มันจะเหมือนผ้าเลยนะ มันแบบดีอยู่นะ กรอบรูปวันนี้นะคะ อยู่ที่ราคา หกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเนาะ นี่ เดี๋ยวใหม่จะลองแกะแล้วก็ใส่ให้ดู นี่ พอใส่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็มีแบบให้เลือกหลากหลายลายนะคะ แต่ว่าใหม่เลือกเป็นรูปเนี้ย เออ ใหม่ดูมีความรู้สึกว่า เออ มันแบบมินิมอลดีนะ แล้วก็ลายมันก็น่ารักดี นี่ค่ะ เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทนะ มันจะเป็นแบบนี้เลย เห็นปะ อืม ก็ใบก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีความแบบขนๆเนี่ย ขนมันก็จะหลุดๆมา ไม่รู้มันจะคันไหม <laughs> ได้มาเป็นแบบสอง สองช่อแบบนี้เนาะ ชิ้นต่อมา เออมันก็มีแบบ เล็กๆอ่ะ เออ อันนี้เล็กมาก เกือบทิ้งน้องไปแล้วนะ เมื่อกี้เกือบไม่เห็นละ อันนี้เป็นรูปปั้นเรซินนะคะ เป็นรูปกามเทพ ก็อันนี้ก็มีให้เลือกแบบ หลากหลายลายเลยนะ อันนี้ใหม่จะเลือกเป็น เอ่อ number สามนะคะ เป็นรูปแบบนี้ เล็กมากๆ ต่อไป ยังอยู่กันที่ร้านเดิมอยู่นะ โอ้ยเขาแพ็คดีมากๆเลยนะ นี่ใหม่เอามาสองเล่ม เอามาแต่งนะคะ เป็นแบบนี้ อ่ะ นี่เป็นลาย เป็นลายนี้ นี่ อันนี้นะคะ อยู่ราคาเล่มละประมาณ สี่สิบแปด บาทเนาะ มีความเหมือนหนังสือจริงนะ เล่มใหญ่อยู่นะ สวยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ นี่เป็นแบบนี้ นี่เลย อันนี้นะคะก็เป็นแบบว่าที่แขวนพวก ตรงระหว่างประตูอะแขวนพวกหมวกพวกกระเป๋าอะไรเงี้ย อันนี้ใหม่ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เขาก็จะมีแบบสีขาวกับสีดำให้เลือก แล้วก็ใหม่จะเลือกเป็นแบบ ตรงนี้เป็นลายไม้แบบนี้นะคะ เออโอเค แล้วก็แข็งแรงหนักอยู่นะคะ อันนี้ชิ้นต่อมานะคะ ก็จากร้านใน ไอ จี นะ ร้านนี้แบบน่ารักมากๆเลยนะ มีของหลายอย่างที่แบบไม่อยากไปโดนมากๆ คือร้านเขาแบบมีให้เลือกเยอะมากๆเลย แต่อันนี้คือใหม่ตั้งใจจะเอามาวางเทียนหอม คือใหม่เห็นแล้วแบบคืออยากได้มาก เดี๋ยวใหม่ลองไปใส่ให้ดู นี่ค่ะทุกคน ใหม่เอาไปประกอบมาเสร็จแล้วนะ ดูดิมีความน่ารักมากๆเลย แล้วก็ตัวที่มันหมุนๆเนี่ย เขาก็บอกว่าเวลาเราจุดพวกเทียนหอมน้องนะคะ พวกเนี้ยก็จะแบบหมุนๆไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปดูกันว่า เออ น้องจะหมุนไหมนะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกแบบหลากหลายแบบลายเลยนะ ใหม่ก็จะเลือกเป็นไม้โยกแบบนี้นะก็คือน่ารักมากๆเลย อันนี้ถูกใจมากๆเลย ได้มาในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นก็ไม่แพงนะคะ แล้วมีความแบบสวยมากๆเลย แค่ถาดสีทองมันก็สวยแล้วอะ ชิ้นต่อมานะคะ เดี๋ยวใหม่จะไปแกะให้ดู อันนี้น่าจะเป็นชั้นวางจอคอม นี่พอแกะมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนแบบเราก็ต้องมาประกอบเองนะคะ เขาก็จะให้เป็นตัวแบบเนี้ยน็อตไม้มาให้ หมายว่ามันก็ไม่น่ายากเท่าไหร่นะ เราน่าจะทำได้อยู่ ใหม่เอาไปประกอบมาเรียบร้อยแล้วนี่ใหม่ได้มาในราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ตัวนี้เขาก็จะมีให้เลือกสองสี มีสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็สีดำ ก็ลองไปดูกันนะ ที่ใหม่เลือกอันนี้ใหม่จะเอามาวางพวกแบบ iPad ด้านบน แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดที่เราไม่ได้ใช้เราก็เอามาวางไว้ใต้ล่างอย่างนี้เนาะ พอตอนนี้นะคะเราก็เปิดกล่องครบแล้วนะคะ เดี๋ยวใหม่ก็จะไปแบบเอาของนะคะ ที่เราเปิดเรียบร้อยแล้วไปจัดกันดูนะคะ ว่าจะให้ความแบบว่าทำให้ห้องแบบสวยขึ้นมาบ้างไหมนะคะ ไปดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป Unbox อี พี สอง เผื่อจะเป็นแบบประโยชน์นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะของแต่งห้องต่างๆนะคะหรือเป็นชิ้นเดียวที่ใหม่เปิด Unbox ไปแล้วเนาะก็จะได้แบบเป็นการตัดสินใจในการซื้อได้ถูกต้องอีกด้วยนะว่าเอ้ยชอบจริงไหมมันเออมันเป็นยังไงคลิปนี้นะคะใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ